ออนไลน์เพราะจุดประสงค์อะไร ในการโทรเปิดใจขอให้เราได้ข้อมูลตรงนี้มาให้ครบถ้วน ยิ่งข้อมูลเยอะข้อมูลละเอียด เรารู้เขามากเท่าไหร่เราปิดเขาง่ายมากเท่านั้นอ่ะอ่ะ เริ่มเลยนะสมมติว่าเราโทรเปิดใจอ่ะสวัสดีค่ะคุณเอนะคะ อ่าชื่ออาจารย์ดาด้านะคะอาจารย์ดาด้าเป็นเลขาของท่านอาจารย์ป๊อปค่ะท่านอาจารย์ป๊อปให้มาดูแลคุณเอเป็นพิเศษตอนนี้คุณเออยู่ที่กรุงเทพถูกต้องนะคะ โอเคถูกต้องเนาะแล้วที่คุณเออยากมาเรียนออนไลน์เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ด้านไหนคะอ๋ออยากเรียนรู้ออนไลน์ออนไลน์แล้วก็อยากขายของออนไลน์ด้วยโอ้สุดยอดมากๆค่ะแล้วคุณเอเคยเรียนออนไลน์เคยศึกษาออนไลน์หรือเคยขายของออนไลน์มาก่อนไหมคะยังไม่เคยเนาะโอ้ดีเลยค่ะเดี๋ยวมาเรียนในคอร์สด้วยกันนะคะแล้วตอนนี้คุณเอทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวคะทำงานประจำโอ้ยดีเลยค่ะตัวดาด้าเองก็เคยทำงานประจำนะคะเดี๋ยวเราลองมาเรียนด้วยกันนะคะแล้วคุณเอเคยใช้ซูมในการเข้าประชุมไหมคะไม่เคยไม่เคยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตัวดาด้าเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงของคุณเอตลอดคอร์สนี้เลยเดี๋ยวดาด้าจะมาช่วยแนะนำขั้นตอนในการติดตั้งเครื่องมือที่ใช้เรียนนะคะแล้วก็การเรียนทั้งหมดมีอะไรคุณเอทักมาปรึกษาดาด้าได้เลยนะคะดาด้าขออนุญาตอธิบายคอร์สเรียนของเรานิดนึงนะคะ ของเราเป็นพื้นฐานออนไลน์นะคะเราจะเรียนนะคะ ของเราเป็นคอร์สใหญ่ นะคะสอนทั้งนักเรียนภายนอกแล้วก็สอนตัวแทนค่ะ ตอนที่อาจารย์ทุกท่านสอนคุณเอไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะอาจารย์อาจจะยกตัวอย่าง รายได้หรือไลฟ์สไตล์ที่มีผลลัพธ์จากออนไลน์ของเรานะอันเนี้ยเราไม่ได้บังคับนะหรือมัดมือชกหรือ หรือหลอกลวงอะไรใดๆทั้งสิ้นมาเรียนแล้วคุณเอสามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะไปใช้ในการ ขายของออนไลน์หรือหรือไปทำธุรกิจอะไรก็ได้ไปขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะของเราไม่ได้ห้าม นะคะไม่ได้บังคับแต่ถ้าคุณเอเรียนแล้วสนใจอยากทำออนไลน์อันเนี้ยก็สามารถแจ้งทางอาจารย์ป๊อปหรือแจ้งทางครูพี่เลี้ยงได้เลยนะคะโดยคอร์สของเราค่ะวันแรกเราจะสอนการปรับแต่ง Facebook Profile ตกแต่งภาพตัดต่อวิดีโอนะคะวันที่สองจะสอนเขียนคอนเทนต์สร้างเพจวันที่สามจะสอนเรื่องเทคนิคโมเดลไอเดียในการทำออนไลน์ค่ะอ่านะคะรายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคุณเอเรียนจบวันนี้นะคะเรียนจบวันนี้เดี๋ยวดาด้าขออนุญาตโทรหาหลังเรียนจบคุณเอสะดวกไหมคะ อ๋อสะดวกนะคะโอเคค่ะข้อมูลเบื้องต้นก็มีประมาณนี้คุณเอมีคำถามอะไรไหมคะอ๋อตอนนี้ไม่มีได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวดาด้าจะส่งรายละเอียดลิงก์ที่ใช้โหลดไปให้ในไลน์นะคะเดี๋ยวคุณเอโหลดเสร็จแล้วรบกวนแคปหน้าจอมาให้อาจารย์ดาด้าดูนิดนึงว่าครบไหมและเดี๋ยวอาจารย์ดาด้าจะแนะนำวิธีการเข้าห้องเรียนค่ะอาจารย์ดาด้าจะส่งเลขห้องมาให้แล้วก็การตั้งชื่อให้ค่ะค่ะ